สวัสดีครับ สบายดีเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ก้อย
ก้อยเป้เรืองแสนจ้าพี่น้อง
เรืองแสนค่ะพี่น้อง
ตอนนี้กำลังเดินทางจะไปไหนครับ
มุ่งหน้าสู่จังหวัดอุบลค่ะพี่น้องทุ่งศรีเมือง
ไปทุ่งศรีเมือง
ค่ะ เรามีธุระนะคะที่จะทำ ไปที่ทำการแปลเอกสารอยู่
ครับ
กลางทุ่งศรีเมืองที่เขาเจ้าอันแฮอันต้นเทียนน่ะนะคะ
โอ้อยู่พุ่นดิ
เมียนค่ะ
ป้า
จะว่าเขาจะต้องไปเซ็นเรื่องเมืองนะคะเซ็นรอบเมือง
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปกำลังออกจากอำเภอสำโร
แล้วออกจากบ้านพร้อมหมดแล้วพี่น้องจริงๆเราจะออกตั้งแต่7
ง
โมงเพราะอย่าง อันสวยเนาะเฮากับ
นี่ก็ 7 โมงเข้า8 โมงยังแล้ว
ค่ะอันนี้8 โมง
ต้นข้าวพี่น้องบรรยากาศ
บรรยากาศช่วงนี้กำลังเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องลมว่อยๆเนาะคุณแฟนเนาะ
แมน
แต่ว่าอัน ลมว่อยๆจริงๆแล้วเมื่อคืนนี้เพิ่นก็บ่เปิดแอร์สำเร็จเพราะ
หนาว
ว่าอากาศมันหนาวเนาะ
อากาศเย็นแหง
ที่รักบ้านนี้เฮ็ดจังใดเดือนหน้าเดือนฮื้อเข้าไปแห่งสิอากาศหนาวเด้ที่บ้านเจ้าแห่งสิหนาวเด้
หนาวและเจ้าจะลืมซื้อเสื้อกันหนาวให้ค่อยนุ่งเด้อ
บ่ลืม
คือว่าแล้วค่อยบ่มักนุ่งบ่มักนุ่งแต่แขนสั้น
ไม่แต่ว่าเวลามันหน้าหนาวมันจริงคุณต้องให้ความอุ่นกับร่างกายนะคะ
เบิ่งพี่น้องต้นข้าว ครับ ก็ซื้อเสื้อเวทเสื้อจีนอยู่บ้านและนุ่ง <laughs> เวทจีนข้ามาลายได้ส่งกับดูหนาวเขาคล้ายเครื่องดีส่งเป็นฤดูเด้
แม่นเขา แม่นแม่นคือกันกับทางเมืองไทยคือกันค่ะ ช่วงหน้าหนาวนี่เขาก็ขายเสื้อกันหนาวแล้วเสื้ออุ่นๆเสื้ออุ่นใส่เด้อที่รักเด้อ
อ่า เอาติดตามเบิ่งกันไปพี่น้องว่ามื้อนี้สิรถติดส่ำใดพี่น้อง หรือว่าสิกอมมาเป้นอนคือเมื่อวานบ่สามนัดบ่ตื่น อยู่บ่อนเก่าจึงบ่อนเก่าเลยเนาะเมื่อวานนี้เนาะ
โอ้ย แม่นอยู่ค่ะ ติด รถขาดติดขาด
ผู้บางคนรับได้นี่อันตรายแบบนี้นะ
ยาว จังว่าน้องออยแสงสีนั่นว่าโอ้ยผมขับนี่ผมเสียบจุบเสียบจืบเลยเพราะว่า
ว่า
ก็เลยว่าโอ้ยเอ้ยยังเสียบจุบบ่ได้จังสั่นดอกลาเอ้ยก็ไปตามถนนหนทางนี่ล่ะไปถนนหนทางก็รับทนแล้วเอ้ยว่าซั่น
แม่น ก็ค่อยไปค่อยมาล่ะ
แม่น เพราะว่ามันอัน เท่ากับไปตามกฎจราจรเอาตามพี่ตามน้อง
ครับ
อาจจะไปเสียบจืบเสียบจืบจังสั่นก็บ่ได้เฮามันขับคนขับรถจังสั่นได้พี่น้อง
คุณยายเพิ่นก็ไป
ใส่บาตรค่ะ
ใส่บาตรบ่ทันได้มา
ใส่บาตรถนนคนเดิน อำเภอสำโรงเพิ่นจัดจุดเดี่ยวเลยค่ะ
ครับ
ใส่บาตรร่วมกันออกพรรษา สวัสดีค่ะ
สบายครับ
พี่น้อง
ออกบ้านสองมื้อแล้วพี่น้อง
ออกบ้านสองมือกลัวสิเข้าบ้านลงเถื่อข้ามของบ้านแบบเป็นนักธุรกิจ
แม่นที่แท้รถติด
ที่แท้รถติด
บ่มีเบรกบ่มีการอิหยังพี่น้องไปขับรถ
จริงๆเราจะไปแค่ช่วงนี้แต่จริงๆแล้วซ้ำเข้าไปหมู่บ้านจริงๆแล้วเขาก็
ติดกัน แม่น
กินกาแฟเนี่ยกินข้าวกินน้ำเนี่ยเขาเอิญเขาไปมาหาสู่กันอยู่ตลอดในกระนองกุ้ง
ครับ
กับน้องกุ้งแน่น้องวิเชียรแน่เฮาขวมไปขวมมาเนาะอันนี้
แม่น
น้องก็เลยถามว่าโอ้ยบ่ฮักกันอีหลีบ่มาอีหลีเด้อน้องเอื้อยน้อว่าซั่นแม่น
โอ้ยบืนไปจนได้เนาะ
บืนไปจนได้จนฮอดบ่าย 3
บ่มีผู้ใดสิไปบืนเด้อแบบนี้นะรถติด
ขนาดมือที่นู่นอยู่ตลาดเจริญศรีก็ถึงมาอยู่ว่าน้องกุ้งคือบ่มาว่าซั่นไปบ่ได้ดอกค่ะว่าคันแม่นข้อยไปนั่นบ่5 โมงแลงก็บ่ฮอดรถติดเขาว่า
แม่นครับ ช่วงนี้น้ำบ่มันก็ใกล้สิบกนั่นแหละเนาะ
โอ้สุดยอดเนี่ยเพราะว่าน้ำ ทั่วหลายๆจังหวัดมาร่วมกัน ถ่าย
มารวมอยู่บ่อนเดียวนี่ติ
มาร่วมแม่น้ำมูลบัดนี้แม่น้ำมูลก็ต้องถ่ายออก มาหาแม่น้ำโขง
ตา
มันก็เลยท่วมทั้งสองฝั่ง
เนาะ
รถติดแห้งน้ำมันจนว่าเบิด
เอาก็ได้ของต้อนพี่สาวจ้ะพี่น้อง
ของตอนแม่น้องยก
แม่น้องโยกมีมักถั่วมักแตงแล้วก็ข้าวต้มตับ
เออมีข้าวต้มตับ
ข้าวต้มมัดนั่นเองพี่น้อง
ค่ะ
เอาไปไปพี่น้องไปมือเดียวนี่แหละ ไม่ว่าทั้งมือเดียวของเธอได้ไปอีก
ก็ต้องได้มาอีกอยู่เพราะว่าวันขึ้นบ้านใหม่น้องวิเชียรที่ 19
เออ 29เนาะ
ค่ะ19นะ
ก็พอได้เติมน้ำมันไปรอบไปย่างนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้ออิหยังดอก
ก็บ่ได้ไปกวงไปไกลอีหยังดอกพี่น้องแบบว่าถ้าเฮาก็อยู่นำบ้านก็แก๊กๆเพราะว่าจริงๆแล้ว
แม่น
ซาใจคุณแฟนน่ะเพิ่นอยากอยู่แต่เรือนเด้
ครับ
อยู่แต่เรือนถอดจะไปไสมาไสถอดว่าซั่น อยู่แต่ในบ้าน พี่น้องอยู่ตั้งแต่บ้านก็จริงแต่บ่ได้กินแกงหน่อไม้อยู่เลยตั้งแต่พากันเลาะอยู่นี่นะ
อืม ยังบ่ทันได้กินแล้วเลื่อนมื้อนึงมื้อหนึงแล้วมื้อหนึงมื้อหนึงแล้วมื้อหนึง
เออ โอ้ยายแหล่ว่าโอ้ยามใดสิแกงหน่อไม้สู่กินเอามาเอาผักกะแยงอยู่พี่ยายแหล่มาขายผักกะแยงอยู่เด้อว่าซั่น
<laughs>
มาเอาไปแกงแน่ว่าซั่น
มื้ออื่นมื้ออื่นแกงแท้มื้ออื่นนี่แกงแท้บ่ตก
มื้ออยู่บ้านเนาะสิหลักเนาะเฮาเนาะ
แม่นบื้นอยู่บ้านบ่ไปไสดอก ต้องแกงหน่อไม้กินละพรุ่งนี้
เอ๊ะ ข้าวปุ้นมุนยายมันอันนี้มัน
กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องยังได้ออกเดินทาง
กินข้าวปุ้นแซ่บแซ่บพี่น้อง
บ่ไปแห้งกินกับข้าวแม่จันศิลาเห็นสนุกแต่เพิ่นสิท่วงแล้วจะกินได้จังไดเป้ว่ามันแซ่บจำน้ำมันกิน
แซ่บ
<laughs>
พี่น้องเอ้ยขอโทษหลายๆเสือคุณแฟนก็บ่ได้รีดให้สีขาว
รู้สึกแบบนะนุ่งไปเลยนะ เอาแล้วเราตีก็จะใส่บาตรอยู่นี่นะ
ม่วนว่ามันสีแล้วแล้วว่ามันสวยแล้วเด้ค่ะ8 โมง
ตอนนี้ก็ถึง เส้นทางเข้าในเมืองแล้วใช่ไหม
ค่ะจะถึงบ้านของ
แต่ว่าทางเส้นนี้คนรถจะบ่หลายเด้พี่น้องพูนเข้าในเมือง
เส้นรอบเมือง
เลิกๆพูนเนาะเส้นรอบเมืองพูนรถหลายพี่น้องเอ้ย
รอบเมือง
รถหลายแหงเข้าพูนนะ อันนี้ธรรมดาขับรถก็สะดวกอยู่ ก็พอไปไหวเนาะ
ค่ะ
แต่ว่า รถบ่หลายเฮาก็อาจสิได้ไปไวมาไวนะพี่น้อง คือเมื่อวานนี้รถติดนี่เอง คันว่าบ่ได้กลับคันว่าเฮากลับกลางคืนนะแห้งเฮาฮอดรอบดึกเลยเนาะ
เดินค่ะ
อันนี้เฮากลับ4 โมงแลงเมื่อวานนี้พี่น้อง
ไปอยู่วันหอดชั่วโมงสำเร็จเมื่อวาน
แม่น รถน้อยเมื่อวานนี้ยังขายแน่
ยัง เกรงใจน้องว่าโอ้ยฮักแพงกันได้มาแต่ว่า
เนาะ
ได้มาหามาเวกันได้มากันก็คือได้ฮักแพงกันแล้วพี่น้องบ่ว่าสิเป็นทั้งคุณแม่คุณพ่อ แล้วก็ทางน้องบอยหรือว่าทางน้องกุ้งสินะ
มีหยังเพิ่นก็ทักมาเนาะมีหยังเพิ่นก็ทักมาหาเฮา เฮาก็ยินดี ไป
อันนี้
ที่เพิ่นที่โตพี่น้อง
รถติดคากว่าเลยนะเลยว่าโอ้ย
แม่น เอาใจเพื่อนมาใส่ใจโตหักกันแพงกันพี่น้องดี
หนูยังบ่กล้าขามมาเลยเดี๋ยวมัน
<laughs>
แบบว่าช่วงนี้แบบว่า เขตไทยเขตมันเลยเขตอุบลกับอุบล
กลายป้ายพี่เซอรี่
เมื่อวาน
คอนเสิร์ตอีกแล้ว
แม่นบ้านน้องชื่อดีอีกคอนเสิร์ตขอมีงานมีการหลายเด้อ
แม่นออกพรรษาแล้วให้รับงานเยอะๆปัง
ส่วนน้องก้อยก็สิรับงานลอยกระทงอยู่ค่ะทางวัดไทยทางต่างประเทศมีการมีงานเข้ามา
ๆเป็นจังใด มีพี่น้องเพื่อนคอมเมนต์เข้ามาว่า จริง ๆ แล้วเสียงพี่ก้อยไม่ดีเลย
พี่น้องก็ขอโทษหลายๆค่ะเสียงเราก้อยบ่ดีดอก
ครับ เห็นพี่อ้อย พี่อ้อยก็ยังคิดว่าบ้าเป้นะคิดว่าเป็นนักศิลปินเมื่อวานนี้เนาะ
ไม่
แล้วเพื่อนก็ว่า เออ
คือเสียงไม่ดีแต่น้องก้อยรับใส่พี่น้องมา 20 ปีอยู่ต่างประเทศได้พี่น้องรับใส่พี่น้องมาลองล่ำขับกล่อมพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำทั้งยุโรปมา
ครับ
20 ปี
ครับ
ซึ่งประสบการณ์ 20 ปีนี้ก็บ่หน่อยได้พี่น้อง เสียงเฮาบ่ดี แต่ว่าเฮา entertain พี่น้อง หรือว่าพาพี่พาน้องอยู่ต่างประเทศ
ให้มีความสุขมี
ให้มีความสุขให้มีไอ้กำลังใจทำการทำงานจังซี่นะพี่น้อง
แม่นครับ
ลำอยู่ต่างประเทศรับใส่พี่น้องหลายประเทศเนาะค่ะ อัน เสียงบ่ดีดอกแต่ว่าเฮาไปลองไปล่ำครับไอ้น้องๆหรือว่าพี่ๆผู้ที่เขาดังๆ ไปสลับสับเปลี่ยนกันไปไปซอยสร้างสีสันในการในงานจังซี่นะพี่น้อง ที่ว่าดังเปรียงปังเป็นอาชีพหลักบ่นั่นบ่ค่ะพี่น้องเพราะว่าน้องก้อยก็ เฮ็ดอาชีพอื่นนำ
อันนี้นักร้องเก่านะ ดังดังสมัยเก่านะทุกคน
ลำตั้งแต่ว่าท่านอันลำก่อนพุ่นพี่น้องแต่กี้ก็เรียนลำกันเรียนลำสิ่งกับอาจารย์สายทองค่ะ ลำสิ่งแน่ลำก่อนแน่ อันบาดนี้ก็มาเป็น มาประยุกต์มาเป็นลำกรลำสิ่งมาใส่ดนตรี ซึ่งเอาซาวไปเล่นต่างประเทศนี่เป็นซาวลำซิ่งแน่ลำกลอนแน่ลำกลอนคนสิบ่ค่อยมักปานใดดอกเพราะว่าอยู่ต่างประเทศเพิ่นก็มักหาวมักม่วน
ซุมื้อนี่พอยุคสมัยใหม่พอส่วนมากพอนิยมเพลงออกใหม่ๆเนาะ
ร้องเพลงแม่นค่ะ
ร้องเพลงหาว่าอาศัย
ร้องเพลงเพื่อพี่เพื่อน้องเขาสิ ร้านอาหารไทยแหน่มาซื้อของจับจ่ายใช้สอยแหน่กงสุลสัญจรแหน่งานวัดแหน่จังซี่นะคะพี่น้อง ก็ม่วนพี่น้องพาพี่พาน้องม่วน
แม่น ไปรำเข้าวัดเข้าวาหยังก็สบายมันยังมีบุญ
ค่ะ เฮาอั่นต่างเฮาเฮ็ดบุญไปนำ
แม่นต่างมีบุญไปนำ
ต่างจ้างต่างหานะพี่น้องฮักแพงกันอยู่ต่างประเทศ รับเงินยูโร
พี่อ้อยเมื่อวานนี้ดีใจแฮงได้เห็นเพิ่นแหม
มัน <laughs> ไอดอล
บทเพลง ภาวะแทรกซ้อน
ค่ะออยน้องออยแสงสินค่ะพี่น้อง
เพิ่นถามพี่ก็เออ อิหยังผู้ใดนี่น่ะนักศิลปินคือกันติ ก่อนเพิ่นสิว่านักศิลปินเพิ่นว่าเออบ่จำเป็นต้องเสียงดีเสียงบ่ดีก็ดังได้เพิ่นว่า
อืม เพิ่นให้กำลังใจน้อง
เพิ่นให้กำลังใจว่าเป้เพิ่นก็ตบบ่าเนาะสู้ๆเด้อน้องเด้อ คอยเฮ็ดคอยไปเพิ่นว่า
อืม
เนาะ
คอย
ก็ขอบคุณหลายๆพี่อ้อยที่ให้กำลังใจบ่าวเป้
ค่ะแล้วก็คอยแบบว่าอันนั้นนะพี่น้องคอยฝึกคอยคัดคอยเก่าบ่มีผู้ใดเสียงดีมาดอกน้องก้อยเสียงก็บ่ดีแม่นความพี่น้องติชมค่ะน้องก้อยบ่ได้ว่า
ครับ แม่น บ่มี แม่น ครับ
แต่ว่าการเล่นหน้าเวทีลูกเล่นหน้าเวทีการ entertain คนเบิ่งให้คนเบิ่งแล้วมีความสุขไปพร้อมกันกับเรา
ครับ
จริงๆแล้วเสียงนั่นก็คือส่วนประกอบเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าการเล่นหน้าเวทีการเฮา entertain ให้พี่น้องเบิ่งมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะแล้วก็มีความสุขแค่นั้นเฮาก็มีความสุขไปนำเขาแล้วพี่น้อง
แม่น สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เดี๋ยวจ้ะพี่น้องจะเดินทางต่อ
ค่ะ ฝากกับพี่กับน้องไว้เด้อ
ยังบ่ฮู้ได้พี่น้องบ่อนสิไปอันนั้นแหม บ่อนสิไปอิหยัง
แปลเอกสาร
แปลเอกสารจ้ะพี่น้องยังบ่ฮู้เลย
นี่ไง อยู่ในนี้
อยู่ในนี้ติ
ค่ะ
ยังบ่ฮู้เลยต้องได้ซอกหาร้านแปลเอกสารอีกเด้พี่น้อง
อุบลพลาซ่า
อุบลพลาซ่าเอาถ้านั้นก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องไปแล้ว
พบกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย